ความสุขมันอยู่กับเราทุกขณะ ถ้าหากว่าเราวางใจเป็น ข้อคิดข้อธรรมะจากหนังสือปลงไม่เป็น เย็นไม่ได้ เรื่อง ทิ้งสมบัติโลก สะสมสมบัติธรรม คนเรากระทำสิ่งใดจะได้รับสิ่งนั้น สร้างเหตุอย่างไรจะได้รับผลอย่างนั้น เป็นกฎธรรมดาของโลก การเชื่อเช่นนี้เป็นความเห็นที่ถูกต้อง จะนำไปสู่ปัญญาอันใหญ่หลวง ถ้าสร้างเหตุดี ผลดีย่อมเกิดตามมาแน่นอน ถ้าสร้างเหตุชั่ว ผลชั่วย่อมเกิดขึ้น ผู้ที่มีปัญญาดีย่อมสร้างเหตุที่ดี มีประโยชน์แก่ตนเอง เหตุชั่วไม่ดี จะไม่ทำเด็ดขาด สร้างเหตุเช่นใด ผลย่อมตามมาเช่นนั้น เป็นสัจธรรมชีวิต สมบัติของมีค่า ผลประโยชน์ มีอยู่ ณ ที่ใด ที่นั่นจะมีการแย่งชิงสมบัติ ในโลกมนุษย์มีแต่ทุกข์โทษภัย วุ่นวายไม่จบสิ้น ผู้มีปัญญาจึงละทิ้งสมบัติทางโลก มุ่งขวนขวายแสวงหานิพพานสมบัติ จะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ไม่มีทุกข์โทษภัย ร่างกายนี้เป็นดิน น้ำ ลม ไฟ รวมตัวกันชั่วคราว มีจิตวิญญาณมาอาศัยกายอยู่ เพื่อเอากายเป็นเครื่องมือใช้งานในโลกนี้ เมื่อหมดเวลาหรือตาย จึงต้องทิ้งกายนี้ไว้กับโลก ตัวเราของเราจึงไม่มี ผู้มีปัญญาย่อมถอนอุปาทาน ความยึดมั่นในกายออกเสีย ธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ย่อมสลายกลับคืนสู่โลก จงพิจารณาให้เห็นแจ่มแจ้งลึกซึ้ง อย่าหลงมัวเมาอยู่ จงถอน สละ ความยึดถือออกจากกายให้ได้ จิตจึงไปสู่การหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ข้อคิดข้อธรรมะจากปลงไม่เป็นเย็นไม่ได้ เรื่องทิ้งสมบัติโลก สะสมสมบัติธรรม ก็จบลงแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เพื่อที่จะไม่พลาดการแบ่งปันธรรมะครั้งต่อไป อโรคยา สุขกายใจเบา ขอบคุณและสวัสดีครับ